โดนัทสีสวยมาก อันละห้าบาทนะทุกคน โอ้กบปลา
เลิกแล้วเลิกคิดไม่คิดคนจิตปัญญา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเดินตลาดนัดกันนะคะ ตลาดนัดท่าลี่ค่ะ อยู่เมืองเลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวต้องใส่แมสก่อนเข้าตลาดอะ อันนี้เป็นตลาดนัดวันเสาร์นะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูในตลาดกันค่ะว่ามีอะไรขายบ้าง โอ้โหแผงลอตเตอรี่
ในร่างกายเราว่าเท่าไหร่นะคะ
อันนี้เดินเข้ามาในตลาดแล้วนะคะ โอ้ชานมไข่มุก
สิบบาททุกถุงนะครับเด้อชมพู่จ้าชมพู่หวานกรอบ
อันนี้ ไก่ทอด มีอาหารทะเล เอาไว้ทำอะไรกินวะ
ลูกสาวเอาครึ่งโลว่ะ
เยอะอยู่นะ
เอาครึ่งเดียว
มีทุเรียนด้วย อันนี้แบบที่แกะแล้ว โอ้ย โอ้ย มีสองร้านเนี่ย ร้านกุ้ง อืม โอ้ ส้ม ห้าสิบ โอ้ มีพิซซ่าด้วย สลัด มีสลัด อาทิตย์นี้ก็ของกินเยอะอยู่นะทุกคน เขียดตากแห้ง ไก่ทอด ซื้อลูกชิ้นก่อน เอาลูกชิ้น
ค่ะ
สามสิบค่ะ เอาอันร้อน
ร้านได้เลยค่ะ
ๆราดเลยค่ะ มีลูกชิ้นทิพย์ลูกใหญ่มาก
เอาแต่เนื้อเนาะ
หมอนทองร้อยสี่สิบ
เอากระดาษมาห่อให้พี่ แน่ดีน้องละ
โอ้หมึกป่า
เลิกแล้วเลิกคิดไม่คิดคนผิด
มีคนเยอะมาก ดูโดนัทห้าบาท โดนัทสีสวยมาก อันละห้าบาทนะทุกคน พวกเงี้ยวจ้ะ ซื้อกุ้งสี่ขีด ไซส์กลาง ไปทำกะเพรา
จังหวัดเลยนะคะ
อ๋อ
นะคะ ออกคำสั่งนะคะว่าจะ
อ๋อ
เอาอย่างไรนะคะฉะนั้นนะคะเพื่อความไม่ประมาท
หม้อแกงไปให้พ่อ
เลยพ่อว่าไปอยู่กรุงเทพแล้ว
รอก่อน รอฉีดวัคซีนก่อน
สามอัน
ฝนครึ้มใกล้จะตกแต่ยังไม่ตกนะคะ ซื้อเสร็จแล้ว กลับบ้าน
เมื่อท่านเข้ามาในตลาดแล้วนะคะไม่ได้ไล่นะคะรีบซื้อรีบกลับนะคะ
กลับแล้วนะคะทุกคน ได้ของมาเยอะเลย นี่ตลาดนัดจะมีทุกวันเสาร์นะคะ อยู่ตรงข้ามเทศบาลตำบลท่าลี่ค่ะ ใครผ่านมาก็แวะมาดูได้นะคะ นี่ค่ะ ตรงข้ามเทศบาลเลย ซื้อของเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็คือได้เยอะมาก เดี๋ยวไปทำกับข้าวที่บ้าน ร้อนมากค่ะวันนี้ครึ้มละฝนใกล้ตก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย